มาดูอีกตัวหนึ่งครับ สามหนึ่งหนึ่ง Cu Cat Camera นำเข้าจากต่างประเทศ สนใจสอบถามได้ครับ ที่แหลมฉบัง ใจสอบถามได้ สวยครับ สวย ตัวนี้สวยครับ เห็นไหมครับ สวยสวย ถ้าอยากให้บิวก็ได้ครับ สปอกเก็ต ข้อโซ่ ใหม่เอี่ยม สนใจสอบถามได้ครับ สนใจสอบถามได้ เก็บรายละเอียดให้ด้วย แผงหม้อน้ำครับ พาไปดูใกล้ๆ แผงหม้อน้ำ รถยังไม่ได้เก็บอะไรเลยครับ เพิ่งเอาเข้ามา ห้องเก๋ง ดูห้องเก๋งครับ สภาพ สภาพเอี่ยมๆเลยครับ สภาพเอี่ยมๆ ดูห้องปั๊มกันครับ โอ้ กิบกิบเลยครับ กิบเลย ดูครับ ดูครับ สภาพของปั๊มกิบกิบ แห้งสนิทครับ รถคันนี้ยังไม่เคยยังไม่ได้ล้างเลยนะ ดูครับ ดูมา มาดูห้องเครื่องกัน อันนี้เป็นฝั่งอิซูซุ <laughs> หม้อน้ำครับ สวย ยังแห้ง ตัวนี้ปุ้งกีใหญ่ครับ สนใจสอบถามได้ครับ สนใจสอบถามได้ มีทุกรุ่นครับ ดูครับ เกรดเดอร์ก็มีครับ เกรดเดอร์ ย้อนแสงไปนิดนึง เกรดเดอร์มีครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ที่รับชมคลิป